เลยนี่
มึงมีแผงโซลาร์เซลล์เหรอ
ตอน เทรนเนอร์ไง training ground
คืออะไรวะ
ตอนที่มัน ฝึกผู้เล่นใหม่ไง
เออ มันมีอะไร
โซลาร์เซลล์
มีโซลาร์เซลล์ให้เลยเหรอ
มีแผงโซลาร์เซลล์
มันให้มึงทำอะไร
จำไม่ได้ละ ถ้ากูขึ้นไปก่อนแล้วมึงจะกลับยังไง
เฮ้ย ลองไปดิ <laughs>
เออ หรือมึงเรียกได้หรือเปล่า
ก็อาจจะใช่แหละ ก็กดลิฟต์เหมือนลิฟต์โรงแรมมันก็ลงมาให้นี่
อันนี้มันไม่โรงแรมไง คือเหมือนเสียงเชือกจะขาดเลยว่ะ
อ่าดีแล้วที่กูไม่ไปด้วย
อ่ะ มันขึ้นได้ไหม
ไหนวะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว กูลองกดดิ เฮ้ย ได้ดิ ก็บอกแล้วมันคือโรงแรม
ตรงเครื่องบินก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม
เอา
ซากเครื่องบิน ปืนยิงอยู่ตรงเครื่องบินไหม ไปดูไหม
ไปไปไปให้หมด
40 23หัวข้อใหม่ไม่รู้
อะไรอ่ะ กับดักแห
ไหน
กับดักแหใครไปเจอ
โอ้ โอ้นี่
เฮ้ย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  กูเจอเพื่อน
โอ้ รอมันมากับดักแห ไปรถไม่ต้องสนใจมันหรอก
ไหนกับ ไหนกับ
นี่
นี่เหรอ ใส่ว่าแห นี่มันที่ตกปลาไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่มันเป็นบ่วงเห็นไหม น่าจะเหมือนใน The Forest แรกอะที่มันดึงขึ้นนะ ไป เออเรายังพบเจออะไรไม่ครบเลยนะนี่ เครื่องบินจะอยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหม
ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ย กูได้ยินเสียงเหมือนเสือ ไหนวะอุ้ย
อ่ะ
กัดกูแล้ว
ตายไหมด่าไอ้หำตายไหม
โอ้โห
ตายไหม ตายเปล่า
กูมองไม่เห็นนะจนมันมาใกล้
ไม่ใช่แค่มึงอ่ะกูก็ไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
หมูทำไมเป็นลายงั้นวะ
มีหมูลายพาดกรเดียวเหรอ
นี่ตัวสมเสร็จ ปืนก็ไม่มีอะไรนะในนี้ไม่มีอะไร
ดังไฟได้เปล่า
ในถ้ำน่าจะได้
ต้มน้ำกินดิมึงจะเอาไปปิ้งไม่เสือนี่
มีบ่อน้ำเหรอ
เข้าใจว่ามีบ่อน้ำนะแถวนี้
ไงย้อนกลับไป
อุ้ยไข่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 
ข้าม กลับไปฝั่งนั้นอีกก็จะเจอลำธารแล้ว
ไข่นกกระทา
ทางนี้ย้อนกลับมา
อ่ะกลับไปทิศเหนือเหรอ
ใช่เราจะกลับไปแลมด้าไง ชิดขึ้นมานี่ทางนี้ เราจะไปทางน้ำตก เฮ้ย อันนี้เรามาอย่าง
ก็ถ้ำที่มันทะลุไง
ใช่ไหม
เออ ระวังแมงป่อง ดีฮะ แมงป่องแมงงอดแมงเงา ว้าว มอนมุ่ง
แลมด้า ว่าไงชิดซ้ายไปก็เจอทางขึ้นไปแลมด้าแล้วนี่
นี่ที่นู่นมันอึดอยากน้ำมากเลยนะ
มีอยู่เด้ มีบ่อน้อยๆยังไง
หมายถึงเลยแลมด้าไป
มีบ่อน้อยๆบ่อหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่
ยังไงเราก็มา
บ่อที่เราไปจอดตอนแรก
ยังไงเรามาต้มตรงนี้เก็บเอาเนี่ย
ช่วยด้วย โอ้ย นึกว่าติดอะไร ฝนตก ฝนตก เข้าไปในถ้ำดิ
เดี๋ยวกูเก็บไม้ไป
ไม่พอ
พอแล้วเนี่ย อุ้ย แมงป่องอีกแล้ว กระดองเต่าอยู่ไหนวะ
เราไม่ได้เก็บนี่
กูโดนแมงป่องกัด
อ้าว
มีไหม
มียาพอกยาสูบเอาไป
เออ เอามา เรากรอกน้ำไม่ปลอดภัยไปกินก็ได้นี่ ใช่ไหม
ของกูอ่ะ ตอนกินดิบๆมันได้เว้ยแต่ว่าพอเอาไปใส่ อันนั้นอ่ะมันขึ้นปรสิตมา
อ๋อถ้าไปเก็บมาเหรอ
เออ
เออ
สงสัยไข่พยาธิฟัก
<laughs> ต้มก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันขึ้นให้กูสำรวจทำไมไม่มีอะไรเลย
ตำรวจอะไร
นี่ไงดูตัว อ๋อไอ้เหี้ย ลิงตัวเดียวก็ได้
ข้างในมีอะไรไหม
ไม่มีอ๋อมีแมงป่องหนึ่งตัว
มึงมาต้มเอาน้ำหรือยัง
ยัง
I need to rest.
มึงเต็มยัง
ยังแต่กูจะนอนก่อนกูง่วง ทำเตียงก่อนนะ
แมงป่องปิ้งนี่ได้อะไรวะ
ไม่รู้ ได้ด้วยเหรอ
นี่ไงกูปิ้งอยู่เนี่ย
ลองกินดูสิ
โอ้ว้าว
I'm thirsty.
<laughs> โรคสุขภาพจิต
<laughs> เฮ้ย ดื่มแล้วเป็นปรสิตเลย ตายละ
น้ำเหรอน้ำสกอ่ะ
แสดงว่า น้ำไม่ปลอดภัยนี่ แสดงว่าแล้วแต่พื้นที่มั้ง
เออ แต่น้ำที่กูตักก็จากตรงนั้นนะเว้ย มันก็ขึ้นปรสิตมา
และก่อนหน้านี้ที่เรากินมันไม่เห็นเป็นไรเลย
เออกินกินกินเลยอ่ะไม่เป็นอะไร แต่พอตักใส่ อันนี้แหละ ใส่กระติกอะเป็น มันต้องไข่พยาธิมันฟักอีก
ยาก ไป
มาน้ำมึงเต็มแล้วเหรอ
ยังไม่เต็มกระติก
ไม่ต้มแล้วเหรอ
ต้มก็ได้
อ๋อแล้วแต่
ไม่ต้มหรอกเดี๋ยว ก็ไปเจอฝนตกแล้วก็วางกะลาเอา
แค่มึงนี่หวังน้ำ บ่อหน้าจริงๆเลย
ใช่
ไปไป
มึงถือกะลามากี่อัน
อันเดียว
ใช่ไหมทางไปแลมด้า
อืม
เงียบกิ๊บ เหมือนป่าอาถรรพ์ กูขึ้นมาเซฟตรงหลังคาเลยกลัวติดบั๊ก
เฮ้ยเกาะไม้ไผ่ พอดีเลย
ข้ามไปแล้วชิดซ้ายไปเลยเนาะ โอเค และข้างบนนั้นขึ้นไปไงวะ กระปอมเยอะจังวะ
เดี๋ยวนะมันหนูบ้านหรือเปล่านี่
<laughs>
คือเถอะวะ
มันไม่มีบ้าน
หมายถึงหนูพวกหนูบ้านหนูท่ออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้มัน ไหน
จระเข้
โอ้โคตรไกลเลย หนูกูอย่างแรง
ซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายแล้วก็จะเจอริมน้ำนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันโจมตีกู
หมดกัด กัด
ตรงไหนล่ะบ้านี่ โอ้โห
เฮ้ยจาน ถ้ำนี้เรายังไม่ได้ลงไปเลย
กูเสียเลือดว่ะ มียาอะไรไหม
หมายถึง อันนี้เหรอ
แผลฉีกขาดเออ
ผ้าพันแผลเหรอ อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เก็บบ่ได้อีก อะไรกูเต็มแล้วเนี่ย
กดพันไปดิ หมายถึงสำรวจแผลเลย
เหรอ
เออแล้วก็พัน
กูต้องพอกยาสูบไหมเนี่ย
บ่อนะ
แต่มันเป็นแผลฉีกขาดนะ
ไม่ใช่พิษนี่
เหรอตัวนี้ไม่มีพิษเหรอ
อืม
เออเราว่าจะลงไปแต่เนาะ งั้นเราลงไปเลยไหม ไม่เราดีกว่ามึงไปก่อน
เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว เฮ้ยน้ำลึกน้ำลึก
โอเค ว้าว ดูเหมือนจะสะอาด
อ๋อน้ำสะอาด <chuckles> เอาด้วย
ดื่มสิ อ้าวเป็นปรสิตเสย
อ่าแสดงว่าเราต้องดื่มจากสระมรกตเท่านั้นเพื่อน
เออ
สระมรกต
หาเห็ดส้มด่วนเลยปรสิต4ตัว
<chuckles>
อันนี้ไงถือว่ามรกตไหมนี่ มรกตแหละ
เอ๊ะ ทางนี้เราไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่รู้กูจะลงไปเอาเห็ดนะ เฮ้ย
มึงขึ้นมาได้เหรอเพื่อน
กูเก็บเห็ดไม่ได้
ยังไงล่ะทีนี้
นี่ไงมันมีทางไงมันมีถ้ำว่ะ
เดี๋ยว เห็ดพ็อปเหรอนี่เก็บไม่ได้
เออ ไม่มีทางไปหรอครับ ลงมาดู
ไป ไหนดำน้ำก็ไปได้หรือเปล่า
เออ
ผมว่าดำน้ำไปได้วะ เป็นโพรง
ใช่
ถ้ามึงดำน้ำเหรอนี่
ว้าว เออดำมาดำมา ดำมาโผล่ตรงนี้ โผล่ที่เดิม ดอกบัวนี้ไม่ได้แก้อันนั้นใช่ไหม
แบบวัวแก้อาหารเป็นพิษ
เราอยู่
โผล่ที่เดิม
38 23เราอยู่38 23ว่ะ
กูล่วงหน้าไปก่อน200เมตร
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เห็ดเห็ดเห็ด
200 เมตรยัง
เห็ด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  พอละติด
เฮ้ยเป็นถ้ำต่อวะจาน
เหรอ
เสียงช่างวังเวงกับ The Forest
นี่เหมือนมันมีสองถ้ำ
ออกมาแล้ว ยังไม่ทันได้วังเวงอะไรเลย
เออแผลกูเน่าพร้อม
เอานอนดิ
มีไหม
ไงเห็ดส้ม
ต้องการ หนอนแล้วก็ต้องการนอน
เอายังไหน นอนเหรอวางแปลนดิ
เราลงไปได้ไหมตรงนั้นนะมัน
ก็เหมือนจะได้ ได้อยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ลงทางนี้ดิ
เอ้ากูโดดมานี่แล้ว
เจ็บอีกแหละ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เอออันนี้เจ็บ ขาหัก กูขาหัก
แผลเก่ายังไม่หาย
กูลื่น
<chuckles>
โอ้ยแล้วผ้าพันแผลมึงพอไหมเนี่ย
พอดิ
เร็วๆที่นอนที่นอน
ไหน แถวนี้มีต้นอะไรอยู่ไกลมากปาล์ม
ไปก่อน เอื้อ
เป็นไรหลับ
เออ พันแผลหรือยังเนี่ย แผลก็ยังไม่พัน เอาใบอันนั้นกูล่ะ
ใบหยังอะใบยาสูบ
เออใบพันแผลกูอยู่ไหน ถ้ามันหายก
อ๋อเอาไปอีก
ูหลับระหว่างพันแผลเมื่อกี้
หลับปุ๊บหายปั๊บ
นอนนอนอ๋อ โอเคไข้หาย ต้องการอีกใบหนึ่งได้ป่ะเนี่ย มึงพอจริงมึงพกเยอะจังวะ
โอ้กูเจอโคตรเยอะเลย
เหรอ
แบบ มีประมาณ8ใบนี่แหละ
น่าจะหมดทีเดียวนี่แหละ
<laughs> มึงใช่ไปจากใบแล้ววะ
3 4แล้ว
สาม
ฉันต้องการดื่มน้ำ เอา ลืมไป
Oh, bad idea.
อ๋อแบดไอเดีย เอามาผ้าพันแผล
อ่ะ
เฮ้ยกูดื่มน้ำไม่ปลอดภัยจากกระติกมะพร้าวไม่เป็นไรนะ
เอา
เฉยเลย
นึกว่ามันสุ่ม
เอออาจจะสูบ เอาแบบไม่พอกยาสูบมีไหม เบิร์ดอีลิเชื่อกู โอ้ยต้องการอาหาร ตรงนี้คือแหล่งน้ำที่ดีที่สุด หาโปรตีนมาหน่อยก่อน
ยังไม่เจอตัวอะไรเลย
กูทำหลังคารอ
เออพอกูไม่อยากกินมันก็เดินโยเยะ พออยากกินก็หายหมด หึ
ฝานกระดูก
มึงทำเหรอ
มึง ไม่
อ้าวกูก็ไม่ได้ทำ
มึงไปเจอแน่เลยแต่มึงมองไม่เห็น
เฮียกู ฟันต้นชาโคน่าเฉย
กูก็ก่อกองไฟเฉย
ๆนี่มันมาจากไหน เอ้ากูหลงนอนอีกแล้ว เจอแต่นกว่ะ
<laughs> ที่จุดไฟคนป่ากิ่งไม้สองเชือกสองทำไมกูสร้างไม่ได้ กิ่ง
กูก็สร้างแบบนั้น
เชือกสอง ที่กิ่งไม้ต้องสาม
อ๋อไม่อ่ะอยู่ดีๆกูก็เดินช้าคือมึงก่อไฟยังวะ
ยัง
<laughs> ไม่มีไอ้นั่นใช่ไหม
เดี๋ยวกูสร้างแบบ ไม้กระดานเอาก็ได้ สว่านมือ
เจอแต่ใบยาไม่ใช่เจอแต่นก
โอ้ย กูง่วงอีกแล้ว
เอา เกือบ ปิดให้กูไม่
เนี่ยกูยังสร้างนะไม่เสร็จเลยพี่เอากะลามะพร้าวออกมา
I'm thirsty.
ออกแล้ว
ติด เป็นสามอัน
ง่วงแล้ว
เอาใบ มีต้นกล้วยไหมแถวนี้
มีนะ
เอาใบกล้วยมาหน่อย
กูนอนอยู่
โอเค ตื่นก่อนก็ได้กูจะทำ หลังคา ไปต่อ คุณไม่เจอตัวโปรตีนเลยเหรอ
เจอแต่นก ไม่ทำใบปาล์มเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
นี่ไงใบตองเนี่ย ตัดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรูปเกาะคือเกาะแตกเหรอ
อ๋อเกาะขึ้นทางซ้ายเนี่ยเหรอ
อืม
ซ้ายล่างอะนะอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย ห้อย มีต้นเดียวบอกกล้วย
สองกูฟันสองต้น นี่ไง กูหาโปรตีนก่อน ขาดโปรตีนอย่างรุนแรง แต่นั้นมึงหิวน้ำอีกแล้ว คือป่าไผ่นี่ไม่ค่อยมีสัตว์ เสียงเสือเปล่าเนี่ย กินเนื้อนกก็ได้ แต่ก็จับยาก
เอา กูดิ กูได้มาอยู่
เนื้ออะไร
นก
ย่างย่างย่าง
โอ้ขาดโปรตีน
กูก็กำลังล่า ตัวอะไรยิงหมดตอนนี้เฮ้ยนี่ไงนกอีกตัว กูกำลังจะว่าเสียงเท้าสัตว์เสียงมึงเดิน
เฮ้ยเสียงกูกินผลไม้
เจอกล้วย เต็ม สุปรีน สุกยัง
สุกละมั้ง กูออกมา หา แดกเพิ่ม
ที่ไหนวะ
หื
มาเจอละ เห็นฟันมาแต่ไกล
เชี่ยเอ้ยกูยิงแม่หมู กูเผลอยิงแม่มัน แล้วลูกมันจะทำยังไง
จากนั้นแล้วยิงลูกมันมาด้วย
<laughs> อ๋อหอย แล้วเมื่อไหร่กูจะถึงแบบนี้สละเรือสละเรือ
ซุปเนื้อสัตว์ มีแหงขนาด โอ้โห หมูเต็มเลย เฮ้ย กูยิงไปสักพักมึงค่อยล้มเหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ยกูเดินไปตั้งไกล
<laughs> ลูกสมเสร็จมันคือลูกสมเสร็จ
พอกูล่ามาได้แม่งเต็มเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยได้หนังด้วยว่ะ
กวนตีนจังวะ
หนังลูกสมเสร็จ
ใช้
กูเก็บไม่ได้
เต้วแม่งให้หมด
ช่องกูเต็ม
กูยิงทิ้งให้หมดเลยสัส
<laughs> แต่มันจะสูญพันธุ์
ศูนย์ดิเอ้าไม่ตายเฮ้ย ดีเลยเหรอ
เออมัน ความรู้สึกช้า
ไม่รู้ด้วยว่ามึงต้องตาย อะไรอะ คลอง อ๋อ
อ๋อ แล้วกูต้องทำกลองมาทำไม
หนังลูก อาจจะ เอามาร้องตอนกินยาชาโคน่าก็ได้
ใช่ไหมมันต้องมีเหตุผล หนังรูปตัวเอ่ะแล้วประดิษฐ์ยังไงอ่ะ อ๋อต้องกดเอานี่เหรอ <laughs>
มึงก็เอาเลยหรือ
กูอยากรู้ไง
กูต้มให้หมดเลยนะนี่
เออ
ลูกสมเด็จเนี่ย เฮ้ย กูต้มมะกรูด ต้มมะกรูดได้ว่ะ จานมึงลองกินต้มมะกรูดดิ
สุกยัง คาร์โบไฮเดรตลบปรสิต
เหมือนกัน
เป็นปาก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  เฮ้ย กูไปเอาหนังสมเด็จใหม่ก่อน
ยังตายไม่หมดเหรอ
เชือกสอง นี่เหรอ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็กดซะยากเลยต้องหันไปซ้ายไปขวานี่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ ตีเรียกแขกหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย นั่นไงแขกมา กูได้ยินเสียงตีน
มัน ลูกผมเสร็จ
เอาเพื่อนอีกดู หามึง ใส่
เหลือตัวเดียวแล้วนะ <laughs>
ล่อแม่งให้หมดเนี่ย
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัว
ไหนสองตัวกูก็จะยิงสองตัว เอา
เฮ้ยเก็บน้ำเก็บน้ำตรงนี้มีกะลามะพร้าวด้วย
โอ้กูอิ่มอย่างอิ่มเลยอะ อิ่มมากๆ เดี๋ยวปิ้งไว้
เดี๋ยวกูเก็บน้ำก่อนเฮ้ย
อะไร
กระป๋องตก กูก็อิ่มมากๆเหมือนกัน น้ำ99อ่ะ นี่ไงนี่ไงยิงมัน
พอมึงเดินไปมันก็วิ่งหนี
อ่ะสุกแล้วเดินทาง
กูยังเหลืออีก4อันที่ยังไม่สุก
เหรอ
เออ
มันจะไม่เน่าก่อนเหรอ
ก็คงต้องปิ้งให้สุกอ่ะ อันยาวๆไปใช้เบิด
ตัวมาแล้วอันยาวๆสองอัน สอง ได้แล้วเหลืออันสั้นกับเชือก
มันก็อันยาวหมดนะ
อ้าวเหร
อืม
อย่าง เมียนมันอ๋อ คือต้องเราก็ไปทำกับดักสังหารใส่มัน กับดักเหีย <laughs> เฮ้ย เอ้นี่
ถุงทองมึงทำตกเหรอ
กูทิ้ง กะโหลกสมเสร็จ
กูไม่แล่ด้วยอ่ะกูยิงเอาสะใจ
เฮ้ยพอดีกูทำเกาะกระดูก ต้นกล้วยไหนวะ
โอ้เนื้อสมเสร็จพลังงานสะใจดี
อ้าว กระดูกไม่พอ
นี่ไงตรงเนี้ย
มันได้พ
ตัวที่กูยังไม่แล่
ลังงานเท่าไหร่
15ตัวกูยังไม่แล่ก็มีเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอากระดูกดิ
มึงเก็บหมดแล้วเหรออันที่สุก
ใช่
ยังอีกยังอีก
แหวงเอาดิ ยังอีกล่ะ
มึงมีอันสุกกี่อัน
สมเสร็จ2กระดิ่ง2โน้มึงให้กดแบบกีตาร์ฮีโร่ก็ยังพอคือกด2อัน
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย พวกมึงจะหมดไม่เป็นใช่ไหมเหี้ย โผล่มาอีก2
ขยันทำลูกเหลือเกิน ไปสุกแล้ว กูจะหนักไหมวะ ชิดซ้ายมาเลยนะ
มึงไปซ้ายไหน
ทางนี้ดิ
ทางนี้ทางไหน
เราต้องมุ่งทิศเหนือดิวะ เออทิศขวาสิ
ไปตามร่องน้ำก่อนเหรอ
ชิดกำแพงนี่เลย ใช่ไหม ทิศเหนือ
อ๋อกูรู้แล้วโพรงมันอยู่นี่หรือเปล่า อ๋อไอ้นี่มันตัวตายแล้ว
โอ้ ขึ้นมาตรงร่องนี้ได้วะครับ เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย37 21ก็ถูกต้องเนาะ
เฮ้ยโวตแม่งอีก2ตัวว่ะ
<laughs> อ๋อนี่ไง สะพานขาด เราอยู่สะพานขาดเราอยู่ฝั่งไหนวะ อ้าวเราอยู่ฝั่งใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ก็ฟัง ใช่เหรอตอนนี้เท่าไหร่37 20อ้าว37ก็ฝั่งใหญ่ดิ
เรามาฝั่งใหญ่ได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
ทำไมเรากลายมาเป็นฝั่งใหญ่ <laughs>
งง
เราข้ามแลมด้ามา หรือว่าล่องอันนี้เรามันอันนี้ได้ กลับไปล่องเดิม
เพราะเราลงไอ